สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเลี้ยงอาหารช้างอีกแล้วที่สบวินบ้านสบวิน ดูกลุ่มนักท่องเที่ยว ใส่ชุดกะเหรี่ยงอย่างสวยงามเลย ก็คืออยู่ในอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ คือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเชิงอนุรักษ์ที่เขาไม่ให้มีการนั่งช้างกันแล้วนะตรงเนี้ย น้อง เขาสอนวิธีการให้อาหารช้างบนบนบน ดีดีอ่ะจับตรงนี้ดีดี
No
ห้ามจับเลยด้าน <laughs> ส่วนหน้าของ
Here. Wash hand, wash hand here นะโอเค now you
ต้องล้างน้ำก่อนล้างมือก่อน บนบนบนแบบนั้นแหละครับทุกคน
Let's start over there. Let's go.
ดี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 โอ้โห ก็เป็นกิจกรรม <laughs> การท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ค่อนข้างที่จะมีชื่อคือการดูแลช้าง บางส่วนอาจจะมีการนั่งช้างแต่ในตรงนี้แคมป์ตรงนี้เขาไม่ให้ นั่ง เขาไม่ให้นั่งช้างครับผม ว้าน้องช้างกี่ขวบแล้วนี่1 ปีเหรอขวบหนึ่งพอดี ชื่ออะไรอ่ะ
ไอจัง
ไอจัง ไม่ใช่รักจังเหรอ
น้องขี้อายค่ะน้อง
อายอ๋อไม่ใช่ไอเนาะเออ
น้องขี้อาย
อายจังน้องขี้อาย สวัสดีลูก
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ โอ้ย
จ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้า โอ้
พี่เราไปเดินกับช้างน้อยกัน
เดินเล่นกับช้างเนาะเดินเล่นกับช้างน้อย เวลาเดินเล่นกับช้างอยู่ห่างๆเราต้องอยู่ห่างจาก ท้ายช้าง 5 เมตรเนาะ5 เมตร น้องอายกับคุณแม่กำลังซนเลย Éloigné de โอ้โห
Elle a pas un pied à manger.
โน่นไปโน่นแล้วนั่นน่ะ ไปโน่นแล้ว
See the baby over there นะ
<laughs>
Par jour? Ah, tu vois, j'ai 200 kilos, 300 kilos par jour. Hein? S'il pouvait nous faire une totote. Ouais, qu'on fait une totote. Ouais, avec un petit câlin.
ไปไปดิไปไป
Il a mon bébé.
Il vaut mieux.
Va.
Didi.
ดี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 
Ouais, Titi, ouais. Un peu fatigué à ce moment-là.
Viens voir si.
Ouais.
Exercise, exercise.
On va marcher derrière lui. On part en premier.
เดี๋ยวเราก็จะเดินอ้อมกันไปโน่นใช่ไหม
ฮะ
เดินอ้อมไปไหน
เดี๋ยวเราจะเดินกินหญ้าตรงนั้น
เออดินหญ้าเดินอ้อมนะ แต่หญ้าตรงนั้นเยอะมากเลยอะหญ้าเนเปียนี่
เดินอยู่ในป่านี่เนอะดูถ่ายกรุ๊ปอยู่เข้าไปบอกคนเดียวแต่
โอ้โหอะไรมุมนี้ตามไม่ทันเลย ความซนของน้องช้างนั่นน่ะ เดินนำเร็วๆแม่ก็ต้องเร็วตามด้วย โอ้แล้ววิ่งวนอยู่นั่นน่ะ เห็นไกลๆไหมครับผม
อยากเล่น
เออ เล่นความซน อันนี้ตัวผู้นะ10 หรือ 8 เดือนนะ
8 เดือน
เออ8 เดือนเนาะ
10 เดือนอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ตัวนั้นอีก 10 เดือน เออ
เดี๋ยวอยู่แถวนี้ดูนะพี่ปล่อยให้เขาวิ่งกินหญ้า
โอเค แต่เราต้องยืนอยู่ประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องใกล้เนาะอ๋อ มาดูน้องช้าง เราต้องเดินอยู่ห่างระดับนี้แหละ ให้เขาได้วิ่งเล่นเดินเล่นอยู่ โอ้ไฮไลท์มากเลย
Ça barille.
เขาสนุกในการวิ่งเล่น อ้าว มาทางนี้ด้วย มันจะมาทางนี้ไหมเนี่ย
C'est le bruit qui l'amuse.
Il n'a jamais voulu rentrer. Tu sais, pour téter le petit.
ไปไหนแล้วเนี่ย เออ สุดซนเลย ช้างน้อยสุดซน ตรงไหนมีช้างน้อยตรงนั้นก็จะสนุก ถ้ามีแต่ช้างใหญ่บางทีมันก็อีกอารมณ์หนึ่งเนาะ เออ มันจะเงียบๆ แต่ถ้ามีช้าง ช้าง
Hungry, hungry.
อ่าฮะ อือหือ
เขาจะขยำก่อน ให้มันย่อยง่าย
อ๋อ
อะไร อะไร
โอ้ ถ้าโตจะขนาดไหนเนี่ย ถ้าเล็กยังขนาดเนี้ย อยากเห็นตอนโตมันจะ ฮะ จะนิ่งกว่านี้เหรอ <laughs> ดูหู เดี๋ยวหูผึ่งเลย โอ้ เหรอ จะเป็นสัตว์หรือคนก็เหมือนกันนะ ตอนเล็กๆ เนี่ยจะซนซน แล้วดูหูเขา จะเล่นนั่นน่ะ จะเล่นนั่นน่ะ
Comme il revient vers lui, après, il lui donne à manger, à mon avis.
<laughs>
Regarde.
เออ วิ่งไปหาแม่แล้ว
Il est énervé.
เริ่มลงน้ำกันแล้วครับผม แม่ลูกคู่นี้จะลงน้ำเล่นกับนักท่องเที่ยว
Hello, hello.
เออ ได้เวลาลงเล่นน้ำช้าง เล่นน้ำกับช้างแล้วครับ
Il est prêt à marcher si jamais. Voilà, t'as juste ça à faire. Là, il est éteint. Et là, il est allumé.
Là, il est allumé, là.
Là, il est allumé.